คุณคิดว่าความสวยมีประโยชน์หรือเปล่าคะ แล้วทำไมผู้หญิงหลายคนอยากสวยขึ้น อยากดูดีขึ้น คุณทราบไหมคะ อย่างตัววิวเองก็เป็นอีกคนนึงที่อยากสวยขึ้นเช่นกันค่ะ เพราะวิวต้องใช้หน้าตาในการทำงาน ความสวยช่วยสร้างความมั่นใจ และช่วยเปิดโอกาสให้วิวได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักค่ะ สวัสดีค่ะ วิวนะคะ นางสาวสุธาไทยบุญเนือง อายุ ยี่สิบสอง ปี อาชีพพริตตี้นางแบบค่ะ โดยอาชีพของวิวนะคะ ต้องใช้หน้าตาในการทำงาน ก็เลยต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งส่วนตัววิวนะคะ ดูแลตัวเองเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย แล้วก็ยังมีการเสริมจมูกที่เคยผ่านมาแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นเทคนิคแบบ close แต่สิ่งที่วิวได้จากการเสริมจมูกในครั้งนั้นนะคะ ก็คือทรงจมูกที่แข็งทื่อ แกนจมูกเอียง ซิลิโคนลอย และปลายจมูกบางจนเกือบทะลุค่ะ และนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้วิวจะต้องแก้จมูกในครั้งนี้ค่ะ วิวจึงตัดสินใจค่ะที่จะแก้จมูกในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าวิวอยากที่จะให้หน้าเนี่ยมีความละมุนมากขึ้น หน้ามีมิติมากขึ้น หน้าดูหวานขึ้น แล้วก็อยากที่จะแก้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นด้วยค่ะ เพื่อให้ความสวยช่วยในการทำงานของวิวค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ไปดูคลินิกอื่นมาอยู่บ้างค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกทำสักที เพราะอยากได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ชัวร์ๆกว่านี้ค่ะ วิวอยากรู้สึกมั่นใจค่ะ ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองจริงๆค่ะ ค่ะ วันหนึ่งวิวนั่งเล่น Facebook อยู่ค่ะ ดันไปเจอกับเพจ ALINE Clinic ก็เลยลองกดเข้าไปเช็คดู เห็นคุณหมอแล้วก็รีวิวต่างๆ ก็เลยไปเช็คแล้วว่าอ่ะคุณหมอมาจากที่ไหนนะ ทำเอ่อโรงพยาบาลไหนหรือเปล่า มีคลินิกไหนด้วยไหม แล้วก็เช็คว่ารีวิวหรือว่าคอมเมนต์ของคนที่เข้ารับบริการศัลยกรรมเป็นยังไงค่ะ และเหตุผลที่วิวเลือกแก้จมูกที่ ALINE Clinic ค่ะ เพราะว่าคุณหมอภูวิทย์เป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางค่ะ วิวคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด และก็เข้ารับกับใบหน้าวิวมากที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอภูวิทย์ศัลยแพทย์ตกแต่งใบหน้า ALINE Clinic ครับ ในเคสของคุณวิวนะครับ เข้ามาปรึกษาหมอเนี่ยด้วยเรื่องว่าอยากจะแก้จมูกใหม่นะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของปลายบาง แกนเอียงนะครับ แล้วก็มีซิลิโคนลอย จากการตรวจร่างกายเนี่ยก็พบว่ามีผนังกั้นจมูกคดร่วมด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการคัดแน่นจมูกได้ ความต้องการของคุณวิวนะครับ ก็คืออยากจะได้ทรงจมูกที่ดูหวานขึ้น มีมิตินะครับ แล้วก็เป็นทรงที่รับกับใบหน้าครับ หมอก็เลือกเทคนิคแก้ไขให้โดยการใช้เสริมจมูกแบบ Open Hybrid นะครับ ซึ่งจะเป็นการทำแบบ Open ปรับโครงสร้าง โดยที่แผลเนี่ยก็จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของจมูกนะครับ แล้วก็เปิดไปก็จะเห็นโครงสร้างของจมูกทั้งหมด สำหรับในเคสของคุณวิวนะครับ ก็คือที่มีปัญหาผนังกั้นจมูกคดเนี่ยหมอก็เปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปตัดเอาตรงส่วนที่ผนังกั้นจมูกที่เป็นกระดูกอ่อนนะครับออกมา แต่เราจะไม่ได้ออกไปทิ้งนะครับ ก็คือเอามาตัดแต่งแล้วก็เอามายืดในส่วนของผนังกั้นทำให้จมูกยาวขึ้น ปัญหาที่สองนะครับ ปัญหาปลายจมูกบาง ซึ่งปัญหาปลายจมูกบางเนี่ยเกิดจากการใช้ซิลิโคนรูปตัว L นะครับทำให้มันไปดันแล้วก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยบางลง ในเคสนี้ก็เลือกใช้นะครับก็คือรองปลายเนี่ยด้วยกระดูกอ่อนหลังหูร่วมกับเนื้อเยื่อหลังหูนะครับแต่ว่าในส่วนของเนื้อเยื่อหลังหูเองหมอก็เอาออกมาเยอะหน่อยนะเพื่อที่จะรองตรงส่วนปลายให้มีความหนามากขึ้นลดโอกาสปลายบางอีกในอนาคต ปัญหาที่สามนะครับเคสนี้อยากจะได้ทรงที่มีความหวานละมุนแล้วก็ดูมีมิติรับกับใบหน้านะครับปัญหาเดิมของเขาเนี่ยก็คือเนื่องจากว่าซิลิโคนตัวเก่าเนี่ยเหลามาค่อนข้างหนาทำให้ทรงจมูกเนี่ยดูแข็งนะครับดูไม่มีมิติเท่าไหร่ เคสนี้ก็หมอก็เลือกใช้นะครับเหลาซิลิโคนให้แต่ว่าไม่ได้แบบหนาจนเกินไปนะครับก็ประเมินสัดส่วนของใบหน้าประเมินว่าเออจะเหลาประมาณไหนเพื่อให้รับกับใบหน้าแล้วก็รับกับตรงส่วนปลายจมูกที่ทำขึ้นมานะครับก็จะได้ทรงหวานละมุนและสุดท้ายนะครับมีซิลิโคนลอยสาเหตุของการที่ซิลิโคนลอยนะครับก็คือเกิดจากการวางซิลิโคนเหนือต่อเยื่อหุ้มกระดูกในเคสนี้นะครับหมอก็วางแผนแก้ไขให้นะครับก็คือเป็นการผ่าตัดเปิดแล้วก็เลาะในส่วนของเยื่อหุ้มกระดูกขึ้นนะครับแล้วก็ตัวซิลิโคนเองเนี่ยหมอก็สอดไปใต้ต่อเยื่อหุ้มกระดูกเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหา ซิลิโคนลอยอีกในอนาคตข้อดีของการเสริมจมูกแบบเทคนิคนี้นะครับก็คือจะมีตรงส่วนปลายจมูกเนี่ยจะเป็นเนื้อเยื่อของเราเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเรียกได้ว่าเสริมจมูกแบบ open ปลายไร้ซิลิโคนนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปติดตามฟังความรู้สึกของคนไข้หลังจากเสริมจมูกไปได้ครบหนึ่งเดือนกันเลยครับ
ค่ะแล้ววันนี้วิวก็ทำจมูกมาครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะผลลัพธ์ที่ได้ประทับใจมากเลยไม่ว่าจะเป็นจมูกที่พุ่งแล้วก็หลังจากที่ตอนแรกมีปัญหาในเรื่องของแกนจมูกเอียงตอนนี้ก็คือกลับมาตรงแล้วหน้าก็เลยมีความละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะแต่ก็ยังคงความ fierce ยังคงความฝ่อไว้ได้อยู่ถ้าอยากแต่ง fierce ก็ยังมีความ fierce นิดนึงค่ะแต่ว่าถ้าอยากแต่งหวานก็คือหวานได้เลยซึ่งวิวชอบจมูกทรงนี้มากๆเลยเพราะว่าเข้ากับหน้าวิวมากที่สุดเลยค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังประทับใจในเรื่องของการบริการของทางคลินิกด้วยค่ะตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้เลยค่ะคนรอบข้างนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าจมูกเข้ากับใบหน้ามากๆทำให้หน้าดูเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะสวยขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นมากๆเลยค่ะและหลายๆคนนะคะก็เข้ามาขอพิกัดของคลินิกค่ะเพราะว่าเห็นจมูกของวิวเนี่ยสวยเลยน่าจะอยากที่จะเข้ามาปรึกษากับคุณหมอภูวิทย์ที่ ALINE Clinic ค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่แก้จมูกหรือว่าอยากที่จะเสริมจมูกใหม่วิวแนะนำให้ทุกคนศึกษาข้อมูลของทางคลินิกไม่ว่าจะเป็นคุณหมอรีวิวหรือว่าการบริการนะคะให้อย่างชัดเจนค่ะจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันซ้ำซ้อนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจ็บตัวซ้ำซ้อนหรือว่าจ่ายเงินซ้ำซ้อนค่ะแล้วก็ในเรื่องของ open นะคะใครที่ตัดสินใจที่จะแก้แบบ open วิวบอกเลยเลยว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแถมยังแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะเหมือนกับวิวที่เลือกคุณหมอภูวิทย์และ ALINE Clinic ค่ะคุณคนใหม่ที่มั่นใจกว่าเดิมที่ ALINE Clinic